2 ไอเทมชุบตัวเองโดยไม่ต้องง้อเพื่อน 1นะครับก็จะเป็นระเบิดควัน SG 30นะครับความล่าช้าของระเบิดตัวนี้นะครับก็ประมาณ2วินะฮะถึงจะทำงานนะครับผมแล้วก็ระยะเวลาเอฟเฟกต์นะครับนานประมาณ30วินะครับผม2นะครับก็จะเป็นชุดปฐมพยาบาลสนามรบนะครับผมชะลอเวลา10วินะครับผมใช้รักษาตัวเองนะครับเมื่อเราล้มลงนะครับโดยไม่ต้องพึ่งเพื่อนร่วมทีมนะครับผม2ไอเทมนี้นะครับถ้าเกิดเราพกไปในสายยงบ่านะครับเมื่อเราโดนโจมตีล้มนะครับสามารถกดปุ่มควันแล้วก็กดปุ่มปฐมพยาบาลเพื่อชุบตัวเองได้นะครับโดยไม่ต้องพึ่งเพื่อนร่วมทีมนะครับผม
ยาชุบ ไม่เป็นไรมีชุบตัวเอง
2 ไอเทมนี้นะครับสามารถซื้อได้ในสายข่าวนะครับเคล่านะครับผมใช้เงินสกุลคอลัมน์นะครับในการซื้อนะครับผม โอเคครับถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
เอ้ยดูโดนกูโดน นี่ไง
อย่าชุบตัวเองเป็นไงครับคนดู